เรื่องนี้กิ่งว่ายอด
หน่วยว่าเยี่ยม
มีสปสช.อยู่ที่ไหนพี่น้องประชาชน
อุ่นใจทุกคน
วันนี้ภาคีเครือข่ายของเราใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นและ
ใหญ่ขึ้น
ขอให้สปสช.จง
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ในนามของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้ ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือพัฒนางานวิชาการและการบริหารจัดการบุคลากรเพื่อสนับสนุนนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลกับกรมส่งเสริมการเรียนรู้ในครั้งนี้ ความร่วมมือนี้มีเป้าหมายสำคัญนะครับในการสนับสนุนนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล ภายใต้แนวทางการจ่ายค่าบริการสาธารณสุขสำหรับผู้มีภาวะพึ่งพิงโดยจัดสรรเป็นค่าตอบแทนสำหรับผู้ช่วยเหลือดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงในชุมชนหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า caregiver ซึ่งถือเป็นการสร้างทั้งการจ้างงานใหม่และเป็นการเพิ่มคุณภาพการดูแลไปพร้อมกัน ทั้งนี้เพื่อให้ผู้มีภาวะพึ่งพิงได้รับการดูแลอย่างมีมาตรฐานจึงจำเป็นต้องมีการอบรมถ่ายทอดความรู้และเสริมสร้างทักษะการดูแลแก่ผู้ช่วยเหลือดูแลภายใต้โครงการผ่านหลักสูตรที่มีคุณภาพและสอดคล้องกับสภาพสังคมและบริบทของผู้เข้ารับการอบรม กรมส่งเสริมการเรียนรู้นับเป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญและมีความเชี่ยวชาญในการพัฒนาและสนับสนุนหลักสูตรการเรียนรู้ที่หลากหลายเป็นที่ยอมรับในระดับประเทศซึ่งครั้งนี้ การได้เข้าร่วมขับเคลื่อนการจัดทำหลักสูตรและฝึกอบรม ร่วมกันที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้สูงอายุและผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงในชุมชนเป็นส่วนสำคัญที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสนองนโยบายของรัฐบาลในการกระตุ้นเศรษฐกิจและเสริมสร้างระบบดูแลผู้สูงวัยของประเทศ ด้วยความร่วมมือครั้งนี้ผมเชื่อมั่นว่าผู้สูงอายุและผู้มีภาวะพึ่งพิงทั่วประเทศจะได้รับการดูแลที่มีคุณภาพ จากผู้ช่วยเหลือดูแลที่ผ่านการอบรมตามหลักสูตรที่ได้มาตรฐาน นับเป็นการยกระดับระบบสาธารณสุขไทย ให้พร้อมรองรับการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ในส่วนของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเรามีความพร้อมอย่างเต็มที่ในการที่จะขับเคลื่อนภายใต้ความร่วมมือในครั้งนี้ และเชื่อมั่นว่านับจากนี้ไปทั้งสองหน่วยงานจะได้ร่วมกันทำงานอย่างเข้มแข็งเพื่อผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรม ท้ายสุดนี้ผมขอขอบคุณกรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่ร่วมผลักดันโครงการนี้ซึ่งจะเกิดขึ้นไม่ได้หากขาดนโยบายที่มุ่งมั่นและจริงจังของรัฐบาลอันนำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนและความมั่นคงของประเทศชาติในระยะยาวสืบไปขอบคุณมากครับ
เรากำลังจะเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญกันแล้วนะครับ ในการร่วมมือกันทางวิชาการและก็บริหารจัดการบุคลากรนะครับ ลงนามได้เลยครับ การร่วมมือกันนะครับทางวิชาการและบริหารจัดการบุคลากรนะครับ เพื่อสนับสนุนนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลครับ เป็นการร่วมมือกันนะครับบูรณาการระหว่างนะครับกรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงสาธารณสุขครับ แล้วก็สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช จากกระทรวงสาธารณสุขนั่นเองครับกรมส่งเสริมการเรียนรู้จากกระทรวงศึกษาธิการขออภัยครับ นับถอยหลังครับการเปิดโครงการนี้อย่างเป็นทางการนะครับ ร่วมกับท่านประธานและก็ผู้บริหารบนเวทีถ้าพร้อมแล้ว 5 4 3 2 1 ครับผม นี่มีเสียงติ้งด้วยเป็นสัญญาณนะครับ สัญลักษณ์เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความร่วมมือร่วมใจกันนะครับ เรียกว่า แคร์แบบว่ากันจน ทุกบริบทของชีวิตกันเลยทีเดียวกับการสนับสนุนโครงการ 30 บาทรักษาทุกที่กระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากเพิ่มคุณภาพชีวิต ผู้มีภาวะพึ่งพิงนะครับ และนี่คือแคมเปญของเรา Kick Off เปิดตัวอย่างเป็นทางการกันแล้วเรียบร้อยนะครับ
30 บาทรักษาทุกที่ kick off มาระยะเวลาหนึ่งแล้วโดยท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร นะครับและท่านมีความห่วงใย ผู้สูงอายุ ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ท่านก็ให้แนวว่าเราจะสร้างผู้คนที่มาดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิง ให้เป็นเรื่องถาวรหมายความว่าเราจ้างระยะ ยาวนะครับ วันนี้ก็เริ่มแล้ว 18,000 คน สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยเป็นเจ้าภาพ นะตามแนวทางหรือเป็น ข้อสั่งการหรือเป็นนโยบายของรัฐบาลได้ดำเนินการ แล้วในส่วนของ กระทรวงศึกษาธิการโดยท่านรองศาสตราจารย์ดร.ลินทิพรวรินทร์วัชระโรจน์ท่านได้ติดตามและก็ดำเนินการ ด้วยความห่วงใยนะครับว่า Caregiver ที่เราสร้างขึ้นมานั้นเนี่ยจะได้มาตรฐาน หรือได้รับ ความรู้ที่ถูกต้องไปดำเนินการให้ ความปลอดภัย บางคนบางท่านที่ติดเตียงเนี่ยกลับลุกขึ้นมา เดินเหินได้ในสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องเอาวิชาการเข้าไป ดำเนินการ ให้ลึกซึ้งให้ละเอียดนะครับและวันนี้ ท่าน อาจารย์ลินทิพรเนี่ยก็มาอยู่กับเราตรงนี้ด้วยอยากให้ท่านได้พูดคุยในรายละเอียดที่ได้ดำเนินการไปในขณะนี้ครับเชิญครับ ท่านรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ ก็ในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะซึ่งกำกับดูแลกรมส่งเสริมการเรียนรู้โดยตรงค่ะจริงๆแล้วกรมส่งเสริมการเรียนรู้เนี่ยเปิดพื้นที่ให้มีการเรียนรู้ตลอดชีวิต เราเป็นหนึ่งในการศึกษาที่รับเด็กที่หลุดออกจากระบบการศึกษาให้มีทางเลือกทางการศึกษามากขึ้น พร้อมๆกับการพัฒนาอาชีพ ดังนั้นหลักสูตร Caregiver เนี่ยสกลหรือว่ากรมส่งเสริมการเรียนรู้เนี่ยให้การสนับสนุนหลักสูตรนี้มาโดยตลอด เพราะเราเห็นว่าประชาชน กำลังเข้าสู่สภาวะผู้สูงวัย การที่เด็กของเรามี skill หรือทักษะในการอบรม การดูแลผู้สูงอายุอาจจะเกิดประโยชน์ขึ้นในอนาคต เมื่อสปสช.ค่ะ มีโครงการที่จะดูแลผู้พึ่งพิงมากขึ้น โดยเป้าหมายเปลี่ยนจากผู้ติดเตียงกลายเป็นผู้ที่มีสุขภาวะติดบ้านได้ สามารถช่วยเหลือตนเองได้ จึงนำไปสู่ที่มาของความร่วมมือกันในครั้งนี้ค่ะ โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านสมศักดิ์เทพสุทินค่ะ ก็ได้มีการพูดคุยกัน และคิดว่าเราจะพัฒนาต่อยอดอย่างไร เพราะว่าส่วนใหญ่นักศึกษาของ กรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือว่าสกลเนี่ยหรือว่ากศนเดิมก็เป็นกลุ่มของคนที่อยู่ในวัยแรงงาน มีพลังในวัยแรงงาน และเบื้องต้นเราก็ทำการสำรวจเด็กที่จบหลักสูตร Caregiver ของสปสช.ไปแล้วที่พร้อมที่จะก้าวเข้าสู่การดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิง ดังนั้นค่ะโครงการความร่วมมือครั้งนี้จะมีขึ้นอย่างต่อเนื่อง และจะช่วยส่งเสริมให้คุณภาพชีวิตของผู้มีภาวะพึ่งพิงดีขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะ
ไปเรียนได้ที่ไหนครับที่มีการจัดคอร์ส
โดยปกติค่ะถ้าเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้เราจะขอประสานความร่วมมือมากับสปสช.หรือว่ากรมอนามัย เราจะเปิดให้ผู้เรียนที่สนใจเรียนเรียนฟรี โดยเราเป็นผู้จ่ายเงินค่าอบรมหลักสูตรให้ และเมื่อผ่านการอบรมก็สามารถมีใบประกอบวิชาชีพเรื่อง Caregiver นะคะเพื่อจะสมัครเข้าสู่โครงการเพื่อจะดูแลผู้พึ่งพิงได้ ที่ผ่านมาเรามีการอบรมไปแล้วกว่า 7,800 คน เมื่อมีโครงการนี้ขึ้นมาจึงเป็นหนึ่งในโอกาสในการสร้างรายได้ ให้กับนักเรียนในกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นการบูรณาการร่วมกันอย่างเข้มข้น และเราพร้อมที่จะยกระดับมาตรฐานทางวิชาการโดยร่วมมือกับสปสช.ด้วยค่ะ
หลักสูตรเป็นกี่ชั่วโมงอะไรยังไงคะ
เบื้องต้นที่เรามีการเปิดการเรียนการสอนไปในสกลโดยทางกรมอนามัยเป็นผู้สอนเนี่ยเราให้มีการเรียนรู้เบื้องต้น 70 ชั่วโมง และเรามี 420 ชั่วโมงในบางพื้นที่ เช่นอุบลราชธานี หลาย ๆ จังหวัดในภาคอีสานเราก้าวไปสู่ 420 ชั่วโมง และเราตั้งใจว่าเราจะไปถึงขั้นผู้ช่วยพยาบาลในอนาคต เพื่อเสริมทักษะและรองรับสภาวะผู้สูงวัยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ
ก็คือผู้ที่ผ่านอบรม เสร็จสิ้นอันนี้ก็จะได้รับ 5,000 บาท แต่ก็ต้องอยู่ที่ว่าท้องถิ่นจะทำการว่าจ้างด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้ในเบื้องต้นค่ะนอกจากมีการประสานความร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาที่กำกับดูแลสกลโดยตรง ก็ได้มีการประสานความร่วมมือไปที่กระทรวงมหาดไทยแล้ว เพื่อให้หน่วยการปกครองส่วนท้องถิ่น รับทราบในแนวทางของการทำงานร่วมกัน ซึ่งคิดว่าน่าจะมีหนังสือตอบรับจากกระทรวงมหาดไทยภายในวัน2วันนี้ ที่จะสามารถให้ผู้ที่จบ Caregiver ในส่วนของกรมส่งเสริมการเรียนรู้สามารถสมัครได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องผ่านมาตรฐาน แล้วก็มีความพร้อมที่จะ มีจิตสาธารณะในการที่จะเข้าไปบริการ ซึ่งตรงนี้ในส่วนของกรมก็ทำการสำรวจในระดับเข้มข้นค่ะ
ครับคือถ้าคนสนใจจะเข้าไปเรียนเนี่ยคือเข้าไปที่กศนเดิม
ใช่ค่ะ ปัจจุบันเราก็มีอยู่ในทุกๆจังหวัด ตอนนี้ 77 จังหวัด เราเปิดหลักสูตร Caregiver ไปแล้ว 66 จังหวัดค่ะ
อยากทราบรูปแบบการจ้างงานนะครับคนที่มาเป็นที่เราจะจ้าง 18,000 ตำแหน่งเนี่ยมันจ้างแบบพาร์ทไทม์หรือว่า full time
อันนี้ต้องเป็นสปส
เป็น full time ครับและต่อเนื่องในครั้งนี้
full time ค่ะ
ตลอดเลยครับผมเพราะเป็นตอนนี้เป็นงบกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มต้นและหลังจากนั้นปีงบประมาณหน้าก็จะมีงบประมาณมาเสริมเพื่อจ้างต่อเนื่องเลยครับเป็นการจ้างงานต่อเนื่องครับผม
อันนี้นำร่อง1ปีก่อนค่ะ แต่ก็จะมีเกณฑ์มาตรฐานว่าผู้ที่เข้าไปดูแลผู้พึ่งพิงต้องปฏิบัติอย่างไร มีแผนการดำเนินงานเพื่อ report ว่ามีการทำงานจริงอยู่แล้วค่ะ
รัฐมนตรีค่ะเหมือนมีหน่วยงานทางด้านของสห แพทย์เห็นเขาออกมาให้ความเห็นว่าการจ้างงาน caregiver 5,000 น้อยไปไหมหรือว่าจะขยับขึ้นมาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ต้องรอดูโครงการถัดไปหรือว่าไง
ก็เรื่องมากน้อย เราก็เดินหน้าไปก่อนนะครับเพราะว่า รัฐบาลให้มา
800
1,115 ล้านบาท
1,115
1,115 ล้านเราก็ประเมินว่าใน ประมาณนี้นะครับ1 caregiver ก็ดูแลผู้ป่วย3คน4คนในส่วนต่างๆเหล่านี้เนี่ยแล้วก็ ยังมีโครงการที่เราคิด ที่จะทำอีกอย่าง เรื่องของมินิคลินิก telemed ตรงนี้เนี่ยในกรุงเทพเนี่ย ท่านรัฐมนตรีช่วยได้พูดถึงผู้ช่วยพยาบาลไงผมก็เลยปิ๊งไอเดียเลยว่าเราต้องมีอย่างน้อยผู้ช่วยพยาบาลเพิ่มอีกนะครับก็ได้ทำ MOU กับกศน.ของท่านเนี่ยเพื่อ ดำเนินการ ให้ผู้คนได้เข้ามา เรียนรู้และก็ ของเราจะเสริมในส่วนของกรุงเทพมหานครเนี่ย50 เขต 50 โรงพยาบาลตรงนี้เราจะเอาเป็นในมินิคลินิก telemed ซึ่งตั้งใจแล้วก็ขณะนี้สปสช.ก็ประชุมกันอย่างเคร่งเครียดว่าเรา ให้บริการเท่าไหร่อย่างไรมันถึงจะพอดีนะครับกำลังดำเนินการอยู่
ถ้าเป็นอสมอยู่แล้วจะมาเป็น
แล้ว
caregiver ได้ไหมคะสมัครได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ก็ดูระเบียบนะดูระเบียบ
ไม่ได้
ขณะนี้เราอยากให้เป็นหนุ่มคนที่ยังเป็นไม่ได้เป็นอสมเพื่อลดความซ้ำซ้อนและสร้างฐานรากจริงๆก่อนครับผมครับ
แล้วคน เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นญาติเป็น พี่น้อง โดยปกติเขาก็ดูฟรีไม่ได้ค่าตอบแทนอันนี้ก็เป็นความ กรุณา หรือความเมตตาของท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้เห็นความสำคัญตรงนี้เราก็เริ่มดำเนินการแล้วมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆ
หมายความว่าถ้าเขาทำฟรีอยู่กับบ้านแล้วเขาทำงานนี้เสริม
ใช่ ใช่ใช่ผมเสริมตรงนี้
ครับ
นะครับ
เพราะส่วนใหญ่ในการคัดเลือกเราจะมี detail ไปในระดับตำบลและถามความสมัครใจก่อนว่าพร้อมและอยู่ในพื้นที่ซึ่งจะไม่ต้องเสียค่าเดินทางและค่าใช้จ่ายซึ่งจะทำให้ผู้เข้าร่วมโครงการนี้ในส่วนของกรมส่งเสริมการเรียนรู้นะคะก็จะ เหมือนกับตอบรับได้ง่ายขึ้น
นะแล้วอสม.ขณะนี้ยัง เขาไปดำเนินการเพื่อให้ผู้คนเข้าใจเรื่องของการบริโภคอาหารคาร์โบไฮเดรตให้เพียงพอหรือเพียงพอหรือพอดีไม่เกินเนี่ยนับขาบเนี่ยเขาทำได้ถึง42ล้านคนในส่วนต่างๆนี้เขามี ค่าป่วยการแค่ 2,000 เนี่ยถามว่าเขาพอไหมไม่พอแต่เขาทำด้วยอาสาสมัครแต่ว่าเราก็มองดูท่านเลขาธิการก็ได้ตกลงกับคุยกันแล้วว่าเราจะมองดูว่าเงินในอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าเราลดค่าใช้จ่ายได้ แล้วเราจะ จัดสรรปันส่วนให้กับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องตรงนี้เนี่ยได้ใช้ประโยชน์จากงานที่เราลดค่าใช้จ่ายได้อย่างมหาศาลตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นไปตาม สิ่งที่เราคิดไว้เนี่ย เราจะเอามาเพิ่มพูนให้กับคน ผู้ที่มีความเกี่ยวข้องตรงนี้ว่า ทุกฝ่ายที่ทุกคนที่ทำอยู่กับจิตอาสาก็ได้น้อยอยู่แล้วเราเข้าใจนะฮะแต่ว่าเราจะชดเชยเขาอย่างไรจะขอบคุณเขาอย่างไรหรือเราอาจจะยกระดับอสม.บางกลุ่มที่เขามี การทำงานที่เกิดความเข้าใจและมีความคล่องตัวตรงนี้ให้มีรายได้อีกระดับหนึ่งอะไรต่างๆเราก็คิดกันอยู่แต่วันนี้เพียงเป็นแนวคิด แต่เราก็เริ่มเดินแล้ว ในเรื่องอื่นแต่เรื่องเงินเรื่องค่าจ้างหรือค่าอะไรต่างๆเขาขอไปให้เป็นจังหวะสองเพราะว่าเราเป็นอาสาสมัครเพียงแต่พวกผู้บริหารในระดับ ข้างบนตรงนี้เนี่ยอยากจะตอบแทนเขาครับ
เรื่องเงิน 1,115 ล้านที่เราจัดสรรตรงนี้ครับเป็นเงิน คนละส่วนกับกองทุน Long Term Care ใช่ไหม
ก็ เป็นให้มาเพิ่มเติมนะ
ใช่ครับเป็นงบเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมครับ
เพิ่มเติม เพิ่มเติม
นะครับเป็นเรื่องที่ท่านนายกปรารถนา
ค่ะ
นะเราเอาเข้าครม.ไป หลายเดือนเต็มที่แล้วนะครับตอนนี้มันได้เวลาของเขาแล้วครับ
หลักเกณฑ์ก็คือพอเขาได้รับการว่าจ้างจากท้องถิ่นเรียบร้อยเขาก็จะมีหลักเกณฑ์ว่าสัปดาห์หนึ่งต้องทำกี่ชั่วโมงมีกำหนดไว้เลยไหมคะว่า
อยู่ใน care plan ครับผมจะมี care plan ครับผม
ใช่ค่ะ ใน care plan
พวกเราคงเข้าใจคำว่า care plan คือจะมีการวางแผนการดูแลผู้ป่วยอะไรต่างๆตรงนี้เขาก็จะไปทำตามนั้นครับครับ
ค่ะ
อยากถามกรณีสถานชีวาภิบาลต่างๆอีกนิดนึงนะครับท่านคือที่อยู่ตามวัดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้มันมีกรณีวัดน้ำพุอย่างเงี้ยครับเราต้องลงไปดู สถานชีวาภิบาลตามวัดต่างๆหรือว่าเขาเอาผู้ป่วยไป ดูแลอาจจะนิดนึงแต่ว่าประชาชนก็มองอย่างนั้น
ครับ ครับ
ท่านมองว่าต้อง มีการแบบว่าดู
ในอดีตอาจจะไม่มีอะไรที่เป็น ระเบียบชัดเจนนะครับที่ทำไปด้วยจิตอาสา ในอดีตเราก็อาจจะบอกว่าดีมากนะที่ทำตรงนี้เรื่องของ HIV พวกอะไรต่างๆแต่พอมีระเบียบชัดเจนขึ้นมาเนี่ยมันก็มีการตรวจสอบนะครับใครจะทำอะไรก็เป็นสิทธิเสรีภาพที่ทำแต่ว่า ต้องไม่ไป ทำให้กฎระเบียบเขาเลอะเลือนหรือว่า ไปทำให้มันมีปัญหาอันนี้ก็ต้องตรวจสอบทั้งนั้นแหละ
จากกระทรวงสาธารณสุขครับก็หวังว่าจะเป็นโครงการที่เป็นกลไกสำคัญในการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนและขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืน
หน่วยใดหน่วยหนึ่งนะครับหน่วยเดียวเกิดไม่ได้แต่ถ้าทุกหน่วยงานทุกคนทุกใจทุกมือร่วมมือร่วมไม้กันจะเป็นจังซี่จังซี่แมนบอแมนเขย่าหน่อยฮะ <laughs> สุขภาพดีโอ้น้องพี่ควรทำอย่าปล่อยให้ร่างกายถลำเราต้องทำทั้งกายและใจ สุขภาพฟิตจะช่วยพิชิตโรคภัย3 4 อจำไว้พี่น้องไทยจะแข็งแรงดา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  ดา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  ขอให้คนไทยทั้งประเทศจงมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงใช่ไหมครับ ใช่ ประเทศไทยจงเจริญ กระทรวงสาธารณสุขจงเจริญ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง